ฮะละฟองเนี่ยมาดวะ ทุกคนดู เนี่ยฟอด นี่
จริงเหรอ ไม่ยากใช่ปะ
ไม่ยากมั้งจ้ะ นั่นน่ะออกไปแล้วมึงจ๋าน่ะ โว้มาก
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้เราหยบมาหาปลากัดบูเอต้าทุกคนดู นี่คลิปแรกมึงได้มาเท่านี้แล้ว แต่ว่ามันยังมีอยู่วังหนึ่งที่น้องๆไม่เคยเห็น เดี๋ยวเรามาละช้อนกันเลยก่อนนี่ โอ้ยเสือ พังเปียกแล้วเคยเหล่า เคยเหล่า เอ้ารุดมาเร็วนู่น โอ้โหจับไปวันนั้นเพิ่งออกมาเร็ว ก็ดีก็ดีก็
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เย็บน้องครับไปเร็ว นู้นคนเลยนู้นยังคนเลยนู้นทำอะไรยังไม่รู้นู้น เอ้า เอ้า
มาทำมันก่อน
นู้นรุมแล้ว ห้องจับว่าครัวเลย โอเค let's go ทุกคนไป มาทุกคนมาเลยที่ ว่าผางเปียไหมบ่อนี้เห็น FC ว่า รู้น้ำลึกไหมเดี๋ยวมันจะ ไม่เคยลงทีเด้ รู้ลงศูนย์ไปแหละแต่เดียวเงี้ย มีไหมไม่รู้นะ ลงใน FC เห็นเล่งว่ามีสำหรับเราเอง อ๋อน้ำมังจา มีจริงมีจริงที่เหลือก็แล้วแต่ดวงไงนะ อ๋อน่าเซ็กๆบนมังจาเซ็กๆเหมือนนู้นเลย แต่ว่าตัวผู้มันเดี๋ยวท่าอะไร ปูเจอแล้วตัวผู้ตัวหนึ่งสวยกัน ออกเขียวๆแต่ว่าไม่ใหญ่ตัวนี้ นี่ทุกคนตัวผู้ตรงนี้เลย โอ้โห นี่โอ้สวยกันเจอเก็บ ฮะเนี่ยฟองเติบเลย เรียบร้อยพอน ฟองเติบเลยเป็นปลาดีไหมไม่รู้ ศูนย์ปอน เนี่ย นี่ทุกคน นี่มันนี่ตัวหนึ่ง ไม่รู้เขาทำอะไรนู่นเลยเนาะ เอามา นี่พวกฟองนี้ตรงนี้ สาว่ามันเนี่ยเสียอะไรตรง งั้นน่ะมันจริงฟองปลากาด อยู่ในป่ามึงจ้า มาด รอบบ่อได้หมดมาด
ลงกลางเดียวลงเสียงจะโค
ลงไปตา อันน่ะ ลงทางเดียวเจมกอจริงไง อันน่ะ ทั้งปลากัดและปลาช่อนเลยมึงจ้า สังเกตว่าฝั่งนู้นน่าจะมีกว่ามาเดินไป มันข้างนี้ไม่เท่าไหร่ เลยข้างนู้นดิ โอ้อะไรอ่ะ โว้ ตัวเกด้วยนะ ไปขอบก้อนนู้นวะ ให้มาไต่กันเออ เฮ้ย ตรงนี้น่ามีนะ ลองเลยดิ อะไรมึงเนี่ย มาเลยดิ ดีมึงอ่ะ มึงเห็นว่าเห็นรอยลง ฮะ ได้เร็ว อ๋อ ขนาดลูกมันนี่ไหมพี่ ลูกปลากัด ไปที่ ไม่รู้กันเดี๋ยวอะไรก่อน พอเราพาจับบอกว่าเขาจีดีปลาช่วยเราดู ดีแถวนี้แถวนี้ เราต้องเข้าที่รกๆไว้เพิ่ม ถ้าเรามาประกาศได้พี่ เราอย่าไปที่เตียน โอ้โหยังจริงนั่นน่ะ ฮะเนี่ยฟอง มึงจ่าเนี่ยฟองจริง มาได้อ่ะ เนี่ยมึงมาฟองรอดสวย นี่ทุกคน เนี่ยฟอง นี่คนฟอง ฟองประกัดเดินในปลาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอะไรที่ เดี๋ยวอะไรที่ ได้ แต่ว่าตัวเต็ดละ ฟองนั่งสวยนั่งมา ตัวเต็ด เก็บไปก่อนนะนี่ฟองนั่งลาว มาด โอ้สีว่างมาเด้อ นี่มาเลยฟอง นี่มาเลยอ่ะ นี่ปลาไม่รู้แต่ว่า ฮะรอดสวยนอด นี่แต่ตัวเล็กมาเด้อ ขนาดนอนอยู่นะ เลยดิ นี่ปลา นี่ไม่เห็น ขนาดปลาของมัน <laughs> ชวนเลยนั่นน่ะ ขนาดชวนนอนนิ่งกันจับเลย
นอนอยู่บนนั่น
ขนาดไหนเลย หมดเป็นปลาเลยทุกคนทำมาแล้ว แต่ว่าตัวเล็กเองมาเลย ได้ไหม ฮะ ฮะ อันน่ะปลาเด้ปลาอยู่เด้ดิ
นี่ดำ
เออ
แล้ว
อันน่ะปลา แล้วตัวเล็กมั้ย ไม่แต่ที่มึงเห็นได้เถอะวาน เดี๋ยวสิ แต่พวงเยอะในนี้ ไม่เดี๋ยวเราต้องในตัวที่เก๋ๆตัวที่ว่ามีลูกแล้วมีหลานแล้ว เอาจริงเออ ช่วยไหม อันน่ะ บางจ่ากี่บาทเงี้ยเก้าบาทไปนะ เอาเนี่ยพอไปแล้วเหรอ นี่เนี่ยพอไปแล้ว พอฟ้อง รับแล้ว เข้ามาในป่าเพลเลยเงี้ย เข้ามาในป่าเพลเลย เอาลูกเอา ไก่ป่าแบบนี้ พบแล้วนู้ฟองบาเดนู้ เอาแบบแต่ว่า สวยๆให้เขาแหลกโคที่แบบว่าให้แล้ว ดังอ้าว FC หรอ สวย จริงเหรอ ฮะ อ่ะ ไม่ที่ไหนพี่ ไหนไก่ป่ามันนี่เนี่ย เห็นมีแต่หญ้าไป อ่ะ ดูล่าไปนี่ ไม่ ลองดูดีว่าเรา ไก่ป่ามานี่ ไก่ป่ามานี่ โอ้เนี่ยว่าง มาด เอ้าไม่ได้ ไม่ประกัดนี่ นี่มีปากพวงอย่างเดียว กี่มือ เอาศูนย์ พวงเก็บช่วย แต่ว่ารกกันนะ มันน่าจะโลด บอกยังไม่ไปมาบน ไก่ชวนมาวะ
มันหลุดทุกคนเลย
เรียบร้อยพี่เออ พังตึงกับพังเปียเลยปะนี่ ลงรวยนู่ ลงมัดเปลี่ยนบอยนู่ เอ้ยมัด เป็นไงเจอไหม รวมยอดวาวเงียดวะ ตรงเนี้ย ฮะละฟองเนี่ยมาดวะ ทุกคนดู เนี่ยฟอด นี่
จริงเหรอ ไม่ยากเลยวะ
ไม่ยากมั้งจ้ะ นั่นน่ะออกไปแล้วมึงจ๋าน่ะ ว้าวมาก น้องมึงจ๋า น่ะ เก็บเลยเก็บพี่ไม่เกี่ยว เท่าไหร่ไหนเลย น่ะ
เต็มถุงเลยคุณ
น่ะเต็มถุงไปเราบ้าน ป่องด้วยนะแต่ว่าเนาะเป็นไงแล้ววะ จ้ะ จริงเป้งปังเปียดดำเปิดสวย
เลยทุกคนเลย
โอเคกลับบ้านแล้ว